เรื่องของคุณนิวนะฮะ อายุ 26 ปี นะจากเชียงใหม่ นะครับ นี่ <laughs> ตอนนี้เราเริ่ม มีคนส่งเรื่องเว้ย ก็รู้สึกโอเคนะ ดีนะ เขาบอกว่า สวัสดีครับพี่แซค ผมชื่อนิวผู้ชายนะผู้ชายเลยนะฮะ อยู่เชียงใหม่ครับ ผมมีปัญหากับคนคุยคนหนึ่งมาเกือบปีแล้ว คนคุยแปลว่ายังไม่เป็นแฟนกันใช่ไหม ตอนแรกเขาบอกว่าอยากจะรู้จักผมมากขึ้น ก็เลยคุยกันทุกวันนะ โทรหากันทุกคืน ดูว่าง คือผมก็คิดว่ามันกำลังจะเป็นความรักดีๆนะสักครั้งหนึ่งสักทีหนึ่งแหละสายแบบนะมันหามานาน แต่พอเวลาผ่านไปเขาเริ่มเงียบครับ ตอบช้าบ้าง หายบ้าง แต่พอผมห่างออกมาเขาก็กลับมา เหมือนไม่อยากให้ผมหายไป แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ชัดเจนไม่ได้เลือกผมอะคือไม่ตัดสินใจแบบว่าชัดเจนว่าจะเลือกผมอะไรเงี้ย อ๋อนี่ยังเป็นคนคุยกันอยู่นะยังไม่ได้เป็นแฟนนะ ผมเหนื่อยแต่ว่าตัดไม่ขาด ทุกครั้งที่คิดจะไป เขาก็ทำดีกลับมา1วันหมายถึงไงเป็นแค่ช่วงสั้นๆแค่นั้นใช่ไหม คือดีวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ดีแล้วเงี้ย แล้วผมก็ หวนกลับไปหาเขาเหมือนเดิม ผมอยากรู้ว่าผมควรทำยังไงดีครับ ผมควร รอไหม หรือว่าปล่อยมือให้มันจบไปเลยครับพี่แซค นี่กูกลายเป็นศิลานีเรียบร้อยแล้วนะ คือจะบอกงี้นะครับคุณผู้ชม คือเรื่องเนี่ยที่ส่งกันมาเนี่ยเรื่องความรักเยอะนะเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าหลายคนคิดอะไรแต่อาจจะอยากหาที่ระบาย จากเรื่องของน้องนิว นะครับ อย่างแรกเนาะ น้องเป็นแค่คนคุยกันนะ คำว่าคนคุยคือมึงยังไม่มีสถานะใดๆทั้งสิ้นมึงยังไม่ใช่แฟนกันมึงยังไม่ใช่ผัวเมียกัน แน่ๆคือมึงยังไม่ได้ซ้ำกันนะดูแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะ แต่ เท่าที่บอกคือโอเค ก็คือคุยกันทุกวันนะจีบกันทุกวัน โอ้โหนึกถึงตอนเป็นเด็กอ่ะนี่อายุ26ยังทำได้อย่างนี้ถือว่า โอเคนะนึกถึงสมัยแบบอายุ10 13 14 15อารมณ์แบบต้องไปโทรหาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย คือ จะบอกน้องงี้ พี่ไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจอะไรนะเว้ย แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าสถานะคือคนคุยคนคุยคือมึงศึกษากัน เขามีสิทธิ์เลือกตัวน้องเองเนี่ยนิวนะมึงก็มีสิทธิ์เลือก มันไม่ได้แปลว่าคนที่มึงชอบเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกอยู่ฝ่ายเดียว เขาศึกษามึงมึงก็ศึกษาเขา ถ้าเขารู้สึกว่ามึงยังไม่ใช่ แต่เขาอาจจะยังห่วงก้างไง เอาไว้เป็นตัวเลือกเป็น choice แบบยังไม่อยากเสียไป ตั้งแต่ก็แบบยังไม่ได้รู้สึกว่าต้องเลือก ก็เลยมีช่วงแบบเบื่อเบื่อหายหาย อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของเขาก็ได้ครับช่วงแรก จากนั้นมันอาจจะเริ่มมีความเหนื่อยๆเบื่อๆ ก็ต้องบอกงี้น้อง โลกนี้มันกว้างใหญ่นะ มันไม่ได้มีคนคนเดียวให้มึงรักนะ นิวสามารถที่จะศึกษาคนอื่นด้วยก็ได้นะเว้ย เพราะกูเชื่อเลย นิว พี่เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้คุยคนเดียว ฉะนั้นนิวจะคุยหลายคนมันก็ไม่ได้ผิด อันนี้เอาไปคิดเอาเองนะ คือเราคุยเฉยๆไง ไม่ได้บอกว่ามึงต้องไปแบบ ตอกทุกคน ไม่ คุยเฉยๆ ถูกไหม ไปศึกษาเอาแล้วกัน คนไหนดีก็ ตัดสินใจเอา คือ คนคุยกันน่ะ นิวนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้ากันได้มากแค่ไหน ในเมื่อมึงไม่เคยคบกัน หรือไม่เคยมีสถานะแบบเป็นคนที่เป็นคนรักกันจริงๆ เราจะไม่รู้กลิ่น ไม่รู้นิสัยสันดานเขาแบบลึกๆเลย ฉะนั้นการแค่เป็นคนคุยแล้ว อยู่ห่างๆเนี่ย เจอกันโทรหากันหวานแหววแบบเป็น puppy love เนี่ย มันผิวเผินมากเว้ย มันตัดสินอะไรไม่ได้ ฉะนั้นมึงยังถอนตัวได้นิว มันไม่ได้แปลว่ามึงคุยแบบนี้กันมาเป็นปี แล้วมึงจะถอนตัวลำบากในขนาดนั้น ไม่ มึงอาจจะไม่ได้เคยแบบเปิดใจไปมองคนอื่น ที่เขาอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ลองแบบ เปิดใจมองดู นะ อาจจะไม่ต้องรีบตัดใจก็ได้นิว ในเมื่อเขาเองเขาเก็บมึงไว้เป็น choice หนึ่ง มึงก็เก็บเขาเป็น choice หนึ่งก็ได้ เสมอกันนะ ยวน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  อ่ะ สวัสดีครับพี่ณัฐวัฒน์ โอ้โห เจอกันเมื่อเช้าแล้วตอนเย็นก็ยังมานะฮะ ขอบคุณมาก พี่ณัฐวัฒน์ถ้ามีเรื่องอะไรอยากจะแบบระบายแบบนี้ สามารถนะฮะ ขึ้นมาเป็นเกสได้ หรือจะส่งมาในอีเมลก็ได้นะ เผื่อไม่อยากจะบอกใครว่าเป็นเรื่องของเรานะฮะ อ่ะ โอเค น้องนิว พี่ให้คำแนะนำไปแบบนี้แล้วกันเนาะ อย่างที่บอกไป คือ เราก็ศึกษาคนอื่นไปด้วย นะครับ ในระหว่างนี้อย่าไปทุ่มเททุกอย่างให้ใครคนใดคนหนึ่งเร็วขนาดนั้น มันยังไม่ใช่เวลา มึงไม่ได้แบบจะแต่งงานตอนนี้ มึงไม่ได้ต้องหาแม่ของลูกตอนนี้ อายุ 26 เนี่ย โห เอาให้ชุ่มฉ่ำน้องเอ้ย เที่ยวให้มันชุ่มฉ่ำ ใช้ชีวิตไปก่อน อย่ารีบ อย่ารีบ จะรีบทำไมไม่เข้าใจ นะ มึงรู้ไหมว่าคนที่เขาแต่งงานไปแล้วเนี่ย แล้วเขามีชีวิตเป็นแบบครอบครัวแล้ว หลายคนก็อาจจะออกมาบ่นนะ แบบว่า ไอ้น้อง ถ้ามึงยังไม่มีเมีย มึงอย่ารีบนะ มึงอย่ารีบตัดสินใจแต่งงาน มึงใช้ชีวิตโสดให้มันเต็มที่ ไม่งั้นมึงจะเสียดายเหมือนกูอะไรเงี้ย เคยได้ยินป่ะ คนที่เขาแบบมีคู่ก็จะชอบพูดอย่างนี้ นะฮะ ดังนั้น สนามชีวิตของใครของมันนะ ฉะนั้นมึงต้องทดลองเองนะนิวนะ ไปลองเอาเอง พี่ไม่รู้ว่านิวได้ดูอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะที่พี่อ่านจดหมายของนิวเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร นิวได้ดูสดก็ดี ถ้าไม่ได้ดูสด นิวก็รอไปดูในคลิปที่พี่ลงย้อนหลังให้แล้วกันนะ ในบ้านแดงนะ โอเค ก็หวังว่านิวจะได้เห็นนะครับ